สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกันในเกม Minecraft pe นะคะ แล้ววันนี้เราก็โหลดแมปแมปหนึ่งมานะคะ ซึ่งแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมมันจะมีโลกที่เป็นของตัวเองอยู่นะคะ อย่างด้านนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง มีบ้านหลังนึงตรงนู้น นี่ก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นป่า แล้วอันถัดไปก็จะเป็นทะเลทรายนะคะ แล้วอันข้างบนสุดมันก็คือ เออพอพอพอแล้ว ก็คือโลกธรรมดานั่นเอง แต่เราลองไปดูข้างใต้กัน ข้างใต้ก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี นี่ข้างใต้ก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งน้ำมันก็ไม่หล่นลงมาด้วยนะ ก็เจ๋งมากเลยนะคะสำหรับแมปนี้ แต่ว่าถ้าจะให้เราขึ้นไปดูแต่ละที่เนี่ยมันคงจะเวียนหัวมากเลยนะ เมื่อกี้เราก็เพิ่งไปดูมามันเวียนหัวมาก มีแค่อันข้างบนที่ไม่เวียนหัวนะ เพราะว่ามันเหมือนโลกธรรมดานะ ก็จะเป็นแบบนี้มีเหมืองด้วยนะ โอ้สุดยอดเลยมีเหมืองให้ด้วย อันเล็กๆอะไรแค่นี้ก็จะมีเหมืองให้เราด้วย มีน้ำแข็งด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูรอบๆของข้างบนนี้กันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำแบบนี้ด้วยนะ มีใบบัวด้วย แล้วก็มีต้นไม้อยู่รอบบริเวณเลยนะคะ แบบนี้เต็มไปหมดเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้าง มันก็จะมีบ้านหลังนึงนะคะ อันนี้คือเวียนหัวจริงๆนะเนี่ย บ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูตรงกระจกก็ได้ มันก็จะเป็นบ้าน เออ มันก็สวยอยู่นะ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้อะ มันเวียนหัวจริงๆ เมื่อกี้เราเข้ามาแล้วเกือบหาทางออกไม่เจอเลย อันนี้ก็จะเป็น ไหนเราลองทำดูเหมือนว่าเรายืนอยู่บนน้ำแข็ง อะไรแบบนี้ นี่แบบนี้เหมือนว่าเราเดินอยู่นะคะ แบบโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เราเดินอยู่อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราลองดูตรงตรงอื่นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นป่านะคะ ป่าอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งมันก็รกมากจริงๆอะป่าเนี้ย ทึบจริงๆ เราเข้าไปดูไม่ได้มันเวียนหัว เดี๋ยวเรามาดูทะเลทรายกันบ้างเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะเป็นพีระมิดนะคะ เป็นวัดในทะเลทรายแบบนี้เราก็เคยเล่นอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำยังไง มันทำยังไงวะเนี่ย ลองดูตรงรูก่อนก็ได้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่เราเข้าไปไม่ได้จริงๆ ไม่รู้จะต้องเข้าไปแบบไหนนะ ก็มีน้ำไหลอยู่เต็มเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเสี่ยง เสี่ยงชะตาชีวิตเข้าไปกันเลย นี่เราก็ขุดมานิดนึงแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้ในบ้าน ก็เวียนหัวมากจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะในบ้าน โอเค ออกทางนี้ใช่ไหม นั้นถ้าบ้านหลังนี้เข้าได้พีระมิดก็ต้องเข้าได้ใช่ไหม งั้นเราเข้าไปตรงพีระมิดกันเลย ดูดิว่าจะเข้าได้ไหม คือเราต้องขุดอะ เราต้องขุดแบบนี้แล้วเข้าไป เราอยากเข้านะ นี่ไง มันก็จะมีรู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 อย่างนี้นะคะ เต็มไปหมดเลย เหมือนที่เราเคยเล่นในแมปนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ โอ้โห เวียนหัวจริงๆ มีสะพานด้วยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างกันเลย ยังไม่ได้ไปเลยข้างล่าง นี่เราก็กินยาให้ตามองสว่างนะ มันก็เลยมองเห็น นี่ข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดีกว่า เป็นน้ำแบบนี้เลย แล้วก็จะมีต้นไม้อยู่รอบๆด้วยนะคะ ส่วนป่านี่เดี๋ยวเราลองเสี่ยงชีวิตเข้าไปดีกว่าเนาะ มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห สนุกมากเลย สนุกมากเลย โอ้ สนุกนะเนี่ย โอ้โห มันเป็นป่าอะไรไม่รู้อ่ะ เราจำชื่อต้นไม้นี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูตรงไม้ดิ อ๋อ Acacia wood เป็นไม้เอคาเซียนะคะ แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับ map map นี้นะคะ มันก็ไม่เชิง map หรอก เราโหลด Building for Minecraft มาแล้วเราก็กดโหลดไว้ เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนนะคะ ว่าเอา เอาไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมาจากไหน วันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย